สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง สมบัติของสารประกอบอินทรีย์ค่ะ นำเสนอโดยนางสาวณิชานุ่มมาก ม หกทับหนึ่ง เลขที่ สิบห้า พรีม ครูผู้สอน อาจารย์ธนัชชัย หิรัญพัฒนวิรุธ หรือคุณครูเอฟ สมบัติของสารประกอบอินทรีย์มีความสำคัญต่อการนำสารไปใช้ประโยชน์ และช่วยให้สามารถหลีกเลี่ยงหรือป้องกันอันตรายที่เกิดขึ้นจากการใช้ได้ ซึ่งสมบัติของสารประกอบอินทรีย์ขึ้นอยู่กับหมู่ฟังก์ชัน ขนาดโมเลกุล และโครงสร้างของสาร โดยมีแนวโน้มและความจำเพาะที่น่าสนใจค่ะ สมบัติของสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนะคะ สมบัติทางกายภาพ สถานะ สารประกอบอินทรีย์ที่มีจำนวนอะตอมคาร์บอนน้อยๆจะมีสถานะเป็นก๊าซ ส่วนสารที่มีคาร์บอนมากขึ้นจะเป็นของเหลวและของแข็งตามลำดับ การละลาย สารประกอบอินทรีย์ส่วนใหญ่ไม่ละลายน้ำ แต่จะละลายน้ำในตัวทำละลายอินทรีย์ เช่น แอลกอฮอล์ อีเทอร์ เฮกเซน กรดไลท์ ดิโซไลท์ โมเลกุลที่มีขั้วจะละลายในโมเลกุลมีขั้ว ส่วนโมเลกุลไม่มีขั้วจะละลายในโมเลกุลไม่มีขั้ว ความหนาแน่น สารประกอบอินทรีย์มักจะมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ หรือประมาณ หนึ่ง กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร จุดเดือดและจุดหลอมเหลว เพิ่มขึ้นเมื่อโซ่คาร์บอนยาวขึ้น เนื่องจากมีแรงระหว่างโมเลกุล แรงกระจายที่แข็งแรงขึ้น จะลดลงเมื่อมีกิ่งก้านโมเลกุลที่มีกิ่งก้านมีพื้นที่ผิวสัมผัสน้อยลง ทำให้แรงระหว่างโมเลกุลอ่อนลง จึงใช้พลังงานน้อยลงในการเดือดหรือหลอมเหลว ส่วนสมบัติทางเคมีนะคะ พันธะสารประกอบอินทรีย์ส่วนใหญ่เกิดจากพันธะโควาเลนต์ระหว่างธาตุคาร์บอนกับธาตุอื่นๆ เช่น ไฮโดรเจน ออกซิเจน ไนโตรเจน การทำปฏิกิริยา คุณสมบัติทางเคมีจะขึ้นอยู่กับหมู่ฟังก์ชัน และโครงสร้างของโมเลกุล การเผาไหม้ สารประกอบอินทรีย์เป็นเชื้อเพลิงที่ดี เนื่องจากมีธาตุคาร์บอนเป็นองค์ประกอบหลัก และสามารถเผาไหม้ให้ได้ผลิตภัณฑ์เป็นก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์และน้ำ แอลคีนและแอลไคน์เป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่มีสมบัติทางกายภาพส่วนใหญ่คล้ายกับแอลเคน คือมีจุดเดือดต่ำและมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตามจำนวนอะตอมของคาร์บอนหรือขนาดโมเลกุล เมื่อแอลเคนโซ่ตรงมีจำนวนอะตอมของคาร์บอนเพิ่มขึ้น จะมีขนาดโมเลกุลใหญ่ขึ้น และมีแรงแผ่กระจายลอนดอนยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลมากขึ้น ดังนั้นจุดเดือดและจุดหลอมเหลวจึงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นด้วย อย่างไรก็ตาม การเพิ่มขึ้นของจุดเดือดมีลักษณะต่อเนื่องมากกว่าจุดหลอมเหลว ดังนั้นการเปรียบเทียบสมบัติที่เกี่ยวข้องกับแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของสาร จึงนิยมพิจารณาจากจุดเดือดมากกว่าจุดหลอมเหลวในกรณีไซโคลแอลเคน ยังพบว่ามีจุดเดือดสูงกว่าแอลเคนโซ่ตรงที่มีจำนวนอะตอมคาร์บอนเท่ากัน แสดงว่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของไซโคลแอลเคนสูงกว่าของแอลเคนโซ่ตรง นอกจากจำนวนอะตอมของคาร์บอนแล้ว โครงสร้างของสารมีผลต่อจุดเดือดและจุดหลอมเหลวเช่นกัน และยังพบว่า แอลเคนที่มีโครงสร้างแบบโซ่กิ่ง มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลและจุดเดือดต่ำกว่าแอลเคนแบบโซ่ตรง ที่มีจำนวนอะตอมคาร์บอนเท่ากัน ซึ่งแนวโน้มของจุดเดือดของสารกลุ่มแอลเคนดังกล่าว ยังพบได้ทั่วไปกับสารประกอบอินทรีย์ประเภทอื่นด้วย ส่วนสมบัติของสารประกอบอินทรีย์ที่มีธาตุออกซิเจนเป็นองค์ประกอบนะคะ สารประกอบอินทรีย์ที่มีธาตุออกซิเจนเป็นองค์ประกอบ เช่น แอลกอฮอล์ อีเทอร์ แอลดีไฮด์ คีโทน กรดคาร์บอกซิลิก เอเทอร์ มีสมบัติต่างจากสารประกอบไฮโดรคาร์บอน โดยธาตุออกซิเจนเป็นองค์ประกอบในหมู่ฟังก์ชัน ทำให้โมเลกุลของสารมีขั้วมากขึ้น และเกิดพันธะไฮโดรเจนกับโมเลกุลของน้ำได้ ส่งผลให้สารบางชนิดในกลุ่มนี้ละลายน้ำได้ ความสามารถในการละลายในน้ำของสารลดลง เมื่อจำนวนอะตอมของคาร์บอนในหมู่แอลคีน ซึ่งเป็นส่วนที่ไม่มีขั้วเพิ่มขึ้น แต่สายแอลคีนที่มีลักษณะเป็นกิ่งก้านเกะกะมากขึ้น สามารถช่วยเพิ่มการละลายในน้ำได้ เช่นเดียวกับแนวโน้มที่พบในสารประเภทแอลกอฮอล์ ความสามารถในการเกิดพันธะไฮโดรเจนนอกจากจะส่งผลอย่างมากต่อการละลายในน้ำ สารประเภทแอลกอฮอล์ อีเทอร์ แอลดีไฮด์ คีโทน กรดคาร์บอกซิลิก และเอเทอร์ สารประกอบอินทรีย์ที่มีธาตุไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบที่พบได้ในชีวิตประจำวัน เช่น เอมีนและเอไมด์ ซึ่งสารทั้งสองชนิดเป็นสารประกอบอินทรีย์ที่มีขั้วและสามารถเกิดพันธะไฮโดรเจนกับโมเลกุลของน้ำได้ เอมีนและเอไมด์ที่มีจำนวนอะตอมของคาร์บอนน้อยๆ ละลายในน้ำได้ดี แต่ความสามารถในการละลายในน้ำลดลงเมื่อจำนวนอะตอมของคาร์บอนเพิ่มขึ้น เอมีนและเอไมด์เป็นโมเลกุลมีขั้วและสามารถเกิดพันธะไฮโดรเจนระหว่างโมเลกุลได้ จึงมีจุดเดือดสูงกว่าสารประกอบไฮโดรคาร์บอน นอกจากนี้ยังพบว่าจุดเดือดของเอมีนและเอไมด์มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตามจำนวนอะตอมของคาร์บอน เช่นเดียวกับสารประกอบอินทรีย์ประเภทอื่น เนื่องจากแรงแผ่กระจายลอนดอนที่เพิ่มขึ้นตามขนาดโมเลกุล จากที่กล่าวมาทั้งหมดจะเห็นได้ว่า สมบัติของสารประกอบอินทรีย์ เช่น จุดเดือด การละลายในน้ำ ขึ้นอยู่กับหมู่ฟังก์ชันของสารซึ่งมีผลต่อแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล โดยสารที่มีหมู่ฟังก์ชันเดียวกันมีแนวโน้มของจุดเดือดเพิ่มขึ้นตามขนาดโมเลกุล แต่การละลายได้ในน้ำลดลงเมื่อขนาดโมเลกุลใหญ่ขึ้น นอกจากนี้สมบัติของสารยังขึ้นอยู่กับโครงสร้างที่เป็นแบบโซ่ตรง โซ่กิ่ง และแบบวงด้วย ขอจบการนำเสนอเรื่องสมบัติของสารประกอบอินทรีย์เพียงเท่านี้ค่ะ